สู้ ยาฮู ผมโหดครับ ขอบคุณครับ ไทยแลนด์อาฮิอาฮิอาฮินกฟินิกฟอร์สจุกรูก็มาดิครับน้องๆ อยากโดนแบบ10
Breathe without you, I'm inhaling. Thought I couldn't see without your perfect vision.
นานมากนะแล้วเคาะมาไกลๆตรงนี้เดอะคูดครับท่านผู้ชมครับและอย่างแม่นเข้าหัวไปก่อนโจ้นะตรงนี้เฮ้ย
อุ้ยแตก นี่ทางฝั่งของเวียดนามฮะ
ใช่ครับแล้วขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อย
โอ้นี่เดอะคูสนะ
M79 เดอะคูดเรียบร้อยได้ตัวของบลูสไปก่อนครับและสามออกจากเกมไปครับมาแล้วคิวที่2จากฟินิกซ์ฟอร์สครับ
ใช่ฮะ
มาช้าแต่มาชัวร์ครับตรงนี้ครับและ M79 ได้ตัวของหยวนไปอีกหนึ่งจากฟินิกซ์ฟอร์สตรงนี้ครับ
แถวหน้าจากทีมไทยฮะสองคนนี้ครับไม่ว่าเป็นไงบ้างเราเก็บไปได้เดอะคูสนะเก็บไปถึง2แล้ว
นี่ครับและเดอะคุดรอรับหลังอยู่เดอะคุดได้ตัวของสตรีทหงายเข้าไปก่อนหนึ่งทีกำระเบิดก่อนกำระเบิดแล้วยังไงเดอะคุดด้านหน้ามีด้านหลังมีเอายังไงดี FR ถูกปิดไปจบอันดับ 7แล้วระเบิดเข้ามาลงแหล่งตรงนี้ครับ
โดนอะไร ใช่ฮะ โอ้โห
ได้เพิ่มเข้ามาแล้วจบอีโวจบอันดับ6ไปครับตรงนี้ครับฟินิกฟอร์แบกคิวเข้ามาแล้วแล้วกระโดดเข้ามายิงอีกหนึ่งทีครับเอาสุดๆครับสำหรับฟินิกฟอร์ครับตรงนี้แล้วเข้ามารัวๆครับผมมามอบแต้มให้กับฟินิกฟอร์ตรงนี้ครับโจนาได้ตัวของวานิชไปอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
นะ โอ้ฟินิกซ์ฟอร์ส นี่ครับ เก็บได้อีกแล้ว โอ้โหก็มาดิฮะกับจังหวะแรกแบบนี้ฟินิกซ์ฟอร์สตำแหน่งดีขยับเข้ามาแล้วสำหรับด้านในด้านหลังตรงนี้ที่เก็บไปทีเดียวเอสที่เก็บไปถึง2เลย2น็อกดาวน์จากตรงนี้แล้วเหลือแค่2ทีมแล้วมาดิครับทีมไทยสวนเลยจังหวะตะลุมบอลแบบนี้เข้ามาฟินิกซ์กับทิปโปตรงนี้ได้มา1แล้วสกูสเก็บไปแล้วทีมไทยตรงนี้มีโอกาสได้
ลุดช็อตนี้ท่านผู้ชม
Booyah แน่นอนนะสำหรับแต้มแรกตรงนี้
และเรียบร้อย โอ้โหเอาแล้วครับผมเปิดมาเกมแรกฟินิกฟอยเราคว้า
ฟินิกซ์ฟอร์สอะ
Booyah ได้ครับ
โอ้โหดูดิดูดิ
สุดท้ายแล้วมุมดีมากครับสำหรับฟินิกฟอร์สเก็บดีๆไปไซเลนไปแล้วก็แบบนี้ไม่เหลือแล้วฟินิกฟอร์สยังตรึงทีมกำลังกันดีจะดันเข้าไปดันเข้าไป double knock ระเบิดมาจากโจนาและพร้อมจะปิดฉากตรงนี้ไล่เข้ามาไซเลนจบไปแล้วแล้วเหลือกับ
ก็มาดิฮะ โดนล้วงมาโอ้ยระเบิดสวย เหลือ มีโอกาสขอหนึ่งอีกรอบนึงครับ
VIP กับฟินิกฟอร์ส VIP กับฟินิกฟอร์สครับง้างระเบิดเดอะคุดขอสักลูกขอสักลูกโดนอยู่โดนอยู่ได้มาสเตทาเด็กลงไปตรงนี้
เดอะคูสวยครับ
ดีลองมาตัดขวาตัดไม่ได้ดีลองน็อกดาวน์ตรงนี้แล้วระเบิดยังคงมาอยู่8
ระเบิดยัดรัวๆโอ้ยระเบิดโดนสอง
kill ฟินิกฟอร์ส8 kill ฟินิกฟอร์สขออีก 2ขออีก 2 1 Booyah เป็น2บูแล้วมาโจนะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายจีตรามาท่านิติจาลงเรียบร้อยแล้วเป็น
อุ้ยคนเราเยอะกว่าครับ โจนาไปแล้ว ได้สวยเหลือหนึ่งตัวเดียว
Booyah ครับเกมนี้ฟินิกฟอร์ส
โอ้โห double แชมป์สำหรับ2โดดที่สำคัญในเกมที่1และเกมที่2มากๆ
HQ ครับ
วงมาแล้วครับเดอะครูซครับตาตรงนี้2บราซิลกำลังจะลุมทีมไทยอย่างฟินิกฟอร์สด้วยครับ
แล้วเข้าวงมาได้อยู่ครับฟินิกฟอร์สตรงนี้ครับอาจจะรอรับดีๆมองหาตำแหน่งเล่นดีๆหน่อยครับฟินิกฟอร์สครับด้านบนมีตัวของเราครับแล้วก็มีตัวของฟูโต้นั่นเองครับท่านผู้ชมครับแล้ววงบีบเข้ามาอย่างนี้ครับ7 kill ครับฟูโต้โดนยิงเคาะมาจากด้านข้างเหมือนกันครับผมเป็นตัวของเราครับขออภัยด้วยครับแล้วมาหนึ่งตรงนี้เรียบร้อยน็อกไป2ท่านผู้ชมเหลือโนบูคนเดียวเท่านั้นครับแล้วฟินิกฟอร์สเอายังไงดีตรงนี้
โอ้
RAMBO เก็บไปได้อีกหนึ่งท่านผู้ชมครับ3 Booyah กำลังจะมาท่านผู้ชมแล้ว5 kill มาแล้วตรงนี้ไปแล้วครับฟูโซ่ครับจบอันดับ3ไปแล้วตามมาอีกหนึ่งหรือเปล่าอยู่ด้านนอกวงอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดครับฟินิกฟอร์สกำลังโถมเข้ามาตรงนี้แล้วคนสุดท้ายต้องเก็บไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสองบราซิลก็หยุดฟินิกฟอร์สไทยแลนด์ไม่ได้ครับผมโอ้โห แอมโซซ่าสาวซ่าหามาระเบิดชิงไหลไต่เขามาครับ ไล่โจนะออกไปก่อนครับแต่ยังไล่เดอะครูซไปไม่ได้ครับเช็คจังหวะตรงนี้ครับแล้วพยายามจะเล็งคอครับในขณะเดียวกันเฟิร์สไรเดอร์ซ้อน3เข้ามาครับแล้วตัดมาครับโคโน่แตกก่อนครับเดอะครูซแต่ว่าพยายามจะยิงน็อกแล้วยิงตัดยังไม่ได้ครับติด ice wall มาพยายามจะเข้ามาซ้อนครับแล้วเดอะครูซตัดเข้าไปดีสะบัดเข้าไปได้นะ1น็อก2น็อกมาครับแต่เขาก็ได้2น็อกคืนเหมือนกันโอ้ตัดมาครับตอนนี้ฟินิกฟอร์สเสียเปรียบซะอย่างนั้นครับผม
อุ้ย เป็นเดอะคูดกับเด็กหลงที่ล้มลงไปแต่ว่าโจนาตรงนี้ยังเนียนอยู่ฮะไล่กดไปเรื่อยได้มาหนึ่งฮะโอบักล่วงไปก่อนนะเหมือนจะ trade กันน็อก2จากเด็กหลงแล้วก็ทางด้านเดอะคูดโจนาเหมือนจะยืนลำบากกับมุมนี้โดนไล่กดลงมาเรื่อยๆแล้วแลมโบ้ยังได้อยู่จังหวะนี้ซ้ายมือตัวของโจนาเหมือนจะโดนเข้าหลังมาอย่างไอวอลได้ทันอยู่ฮะ
อุ้ยแลมโบ้ จะไหวหรือเปล่าครับ
เหลี่ยมแบบนี้โจ๊กเกอร์ยังสะบัดอยู่วนไปวนมาโจนาสะบัดตรงนี้แล้วดูครับเป็นทางฝั่งของแรมโบ้เก็บไป3เลยคนเดียวตัวของแรมโบ้ฮะ
เฟอร์ไซเดอร์ อย่าบอกนะ เฮ้ย โอ้ triple kill RAMBO ครับพร้อมกับตัดอินโดนีเซียจบอันดับที่ 11 ไปก่อนเลยเปิดเมื่อไหร่ง้างระเบิดอีกแล้วครับ
และ พื้นที่คุ้นๆนะพื้นที่ตรงนี้
ง้างระเบิดครับ อีบอลครับยังไงครับเข้าอู้โดนอยู่
โอ้ยมาดิ
ซาดุ้งมาแล้วโจนะซ้ำมาตายแล้วครับจัสครับน็อกดาวน์มาทำได้ดีครับกับระเบิดลักษณะตรงนี้ครับซ้ำมา
โอ้ โซนด้วยระเบิดนะไปก่อนเลยโจนาทำได้ดีฮะ
อู้ละได้ครับ ทำดีครับผมกับโซนตรงนี้ครับแล้วครูโซอยู่นอกระยะไม่สามารถมายิงซ้อนได้ครับแล้วตรงนี้ชาโดว์น็อกดาวน์ครับผมโดย RAMBO ยิงเข้าหัวเข้าไปแล้ว RAMBO โดนยิงหัวคืนครับจากโจ๊กครับ
โจ๊กเนียนนะโจ๊ก
โอ้แล้วเนียนเข้ามาเหมือนกันครับแล้วดีลองครับแล้วพาโคยิงดีลองน็อกดาวน์หรือว่าเด็กหลงนะตอนนี้หลงไปเจอบราซิลล้างแค้นครับ
เอาฮะเขามาเนียนกับการร่วมตีร่วมแจมตรงนี้นะตัวของทะเลกพยายามปาดมาต้องสูดแก๊สไปหนึ่งทีฮะเสียไป 2แล้ว2น็อกดาวน์จากทางด้านของเด็กหลงนั้น
อยู่หรือเปล่า
RAMBO แค่ดูคุดกับทางด้านของโจนะโดดลงมาตรงนี้พยายามเทรดแล้วไปเก็บได้เป็นเดอะคูดที่คมกว่าเยอะเลยแล้วเก็บหมดเลยฮะมาเดี๋ยว
สวยครับ โอ้โห
VIP ฮะ eliminate จบไปอันดับ10ใช่ฮะ
มาแล้วครับผม
ไทยมาแจมนะครับไทยมาแจมแล้ว
เด็ดจ่ายมาแจมครับเดอะฟุตขอสอยก่อนวงยังเข้าไม่ได้แต่ขอคะแนนคิว12 คิวตอนนี้ที่แบกมา
คะแนนเท่าแชมป์เลยฮะเท่าดับแชมป์โอ้โหดูระเบิดตรงนี้บาเรียทันนะ
ผ่านครับแล้วจะไป 1-1 ใส่เดี่ยวกับทางลาวจากบราซิลครับขอซ้ำแค้นมา3-3เอาหน่อยชักบัตรตรงนี้ไล่ไปแล้วน็อกดาวน์มาครับเดอะครูซพลาดแล้วครับตอนนี้โจนาพยายามจะหาเหลี่ยมยิงแต่ว่าเหลี่ยมมันไม่มีให้ยิงเลยเห็นนิดเห็นหน่อยยังยิงไม่โดนครับโอ้เดอะครูซพลาดไปแนวหน้าตอนนี้หล่นแล้วเอาละครับไล่กันมาครับเราพยายามจะโผล่ก็แล้วโบตัดวิวไปได้อยู่ตัด 2น็อก
3-3 ครับ โอ้โหเอามาแล้วครับ เทรด 1-1 เทรด 2-1
2น็อกทำได้ครับตอนนี้เหลือ1-1ครับ
มาดิฮะดึงเพื่อนก่อนจังหวะนี้เรารีบซ้ำตัวของวิวมาเช่นเดียวกันนะ
เฮ้ยเฮคิวครับเฮคิวตามมายิงหลังเราเอาแล้วครับแบบนี้ฟินิกฟอส
โอ้โห
ขอเวลาหน่อยขอเวลาเข้าวงหน่อยจะได้เล่นหรือเปล่าจะได้เล่น
ยังมีเวลาได้ปั๊มครับยังมีเวลาได้ปั๊มอยู่นิดนึงฮะ
เขาอยู่กัน4คนครับแล้วเกมนี้ต้องยกให้ครับสำหรับ HQ Esport ครับผมน่าเสียดายจริงๆ
วงที่กำลังจะเข้ามาแล้วฟังกี้เอ็มระเบิดดักเอาไว้ก่อนหนึ่งทีแล้วเล้าโดนนมบุกเก็บไปครับจมดับ4ไปตรงนี้ครับและ
นี่ M19
M79 เข้ามาหนึ่งทีเดอะคูได้ตัวของฟังกี้เอ็มไปก่อนครับแล้วสุดท้ายเด็กหลงน็อกดาวน์จากเพโซนไปครับต้องเล่นแค่ 2แล้วครับผมแล้วโดนติด
ติดไอวอลตัวเองครับติดไอวอล
ice wall ตรงนี้แล้วเหลือแค่ RAMBO คนเดียวนั้น RAMBO บอกขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยแต่ตรงนี้ไม่ไหวครับผมโดนปิดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
เกมหนึ่ง
เดียวเท่านั้นครับเราจะชนะแล้วครับผม
เอาแล้ววงเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วเจ็บกันทุกคนครับและดักมุมเล่นอยู่ตรงนี้โจ้ครับโจ้นะตรงนี้ครับแล้วเป็นเดอะคูดครับ
เดอะครูซ
M79 เข้ามาเฉยเลยครับแล้วสกายไปเก็บตัวของอีโวมาได้ครับแล้วสุดท้ายตรงนี้ครับ
เฮ้ย สุดยอด
เข้ามาทีละ1เม็ด2เม็ด3เม็ด
เรียบร้อย
และเรียบร้อยครับ Phoenix Force ครับผมฝังเลยครับตรงนี้ใช้คำว่าฝังแล้วกอดอกเลยครับ โชว์ความยิ่งใหญ่ตรงนี้ไปครับว่า Thailand No 1 Free Fire ครับ
มาแล้วครับผมชัยชนะในครั้งนี้ครับ
โอ้โห และตอนนี้ค่ะความภูมิใจของประเทศไทยเรา
นาทีประวัติศาสตร์
โอ้โห
กำลังเดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อชูถ้วย
รอชู
และในตอนนี้ค่ะ ล้อมถ้วยไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ Phoenix Force ของเรา ช่วงเวลาอันทรงเกียรติของพวกเขาค่ะ วินาทีแห่งความภาคภูมิใจนี้ และ นี่คือแชมป์ของ Free Fire World Series 2021 Phoenix Force
แชมป์โลกแชมป์โลก
แชมป์โลกไปเฮ้
ตัวแทนจากประเทศไท
ย
ย
โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ เหนือคำบรรยายครับ Phoenix Force ครับ
เก่งมากๆจริงๆ
แล้วรอลุ้น MVP อีกหนึ่งรางวัลนะ
ถูกต้อง
สุดยอด
พวกเขาคู่ควร ในทุกประการ กับตำแหน่งนี้นะคะ
โอ้โหนี่ครับบรรยากาศสวยๆงามๆและยิ่งใหญ่ที่สุดในนี้ครับ
ว้าว
โอ้
Phoenix Force ครับ
ไม่ใช่แค่ระดับประเทศแต่นี่คือระดับโลกค่ะ
ใช่ครับอันนี้คือแชมป์โลกเลยนะฮะ